สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ korapi ได้นำ ไม้มงคลว่านมงคลที่มีความเชื่อว่าปลูกไว้แล้วจะให้โชคให้ลาภโดยเฉพาะด้านการเสี่ยง เหมาะสำหรับสายเสี่ยงโชคมูเตลูพ่อค้าแม่ค้านำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ เนื้อหาที่ปรากฏในวิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้งมงาย แต่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล หรือบุคคลที่ทำกันมานาน ทางช่องเป็นแค่ผู้นำเสนอเป็นความรู้เท่านั้น หากนำไปใช้แล้วไม่เป็นไปตามประสงค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี แล้วที่สำคัญท่านต้องขยันทำงานรู้จักอดออม แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลจะช่วยเสริมดวงของท่านให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วโชคลาภนั้นก็มีหลายแบบนะคะ อาจจะไม่ใช่ทางการเสี่ยง อาจจะเป็นโชคอย่างอื่นก็ได้ เพราะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมและการกระทำและโชคของแต่ละท่านค่ะ ว่านเทวบุตรหรือไม้แหย่แย้ จากรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับแจ้งว่ามีชาวจังหวัดพิษณุโลก ได้มีต้นไม้ให้โชคออกเลขเด็ด ซึ่งปลูกเอาไว้ในกระถางตั้งอยู่หน้าร้าน นอกจากนั้นยังมีการจุดธูปปักเอาไว้ โดยพบว่าที่ใบของมันมีลาย และเป็นตัวเลขเห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งหลายคนต่างพากันมาดูทุกวัน นอกจากนี้ก็มีหลายคนผ่านมาพบ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนปลูกต้นไม้แหย่แย้ หรือต้นแหย่งแย้เอาไว้ มักจะมีโชคลาภ โดยเฉพาะโชคลาภทางการเสี่ยง เพราะคนที่ปลูกเอาไว้เคยถูกลอตเตอรี่มาแล้วเช่นเดียวกัน ทำให้หลายท่านจึงนิยมปลูกไม้แหย่แย้ หรือว่านเทวบุตรเอาไว้ตามบ้าน โดยมีความเชื่อว่าหากจะมีโชคลาภจริงจะมีเลขปรากฏที่ใบของต้นแหย่แย้ ซึ่งจะมีเพียงใบเดียวเท่านั้น ต้นไม้ดังกล่าวนั้นชื่อว่าต้นไม้แหย่แย้ หรือว่านเทวบุตรค่ะ ซึ่งถือเป็นต้นไม้ขนาดเล็กเหมือนไม้ประดับทั่วไป แต่มีใบเรียวแหลม แล้วก็มีความเชื่อทางด้านโชคลาภและมหาละรวย แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมเมตตามหานิยม ว่ากันว่าหากใครพกติดตัวเมื่อพูดจาแล้วจะทำให้คนรักคนหลง มีความน่าเชื่อถือ ดึงดูดและสะกดใจคนอย่างได้ผลนัก คล้ายกับมหาเสน่ห์ หรือสาลิกาลิ้นทองค่ะ นอกจากนั้นไม้แหย่แย้นั้นนะคะ ถือเป็นไม้อาถรรพ์ช่วยในการทำมาหากิน ช่วยในการเรียกคนเรียกโชคลาภเหมาะกับผู้ที่ทำการค้าการขายค่ะ ปัจจุบันได้มีการนำไม้แหย่แย้แทบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือใบ ก็นิยมนำมาผสมทำวัตถุมงคลทุกรูปแบบค่ะ โดยนำมาบดเป็นผงเป็นมวลสาร โดยมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ตะกรุดนำมาให้เกจิอาจารย์สวดมนต์คาถากำกับ เพื่อให้เกิดความขลัง ความเป็นมงคล เป็นมหาโชคและมหาลาภค่ะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าตำนานของไม้แหย่แย้ ซึ่งในที่นี้ แอดมินขอยกคำอธิบายของตาเชย ณ เพจพันทิป ดอท คอม ได้อธิบายถึงไม้แหย่แย้ว่า ไม้แหย่งแย้ ไม้แหย่แย้ หรือว่านเทวบุตรนั้นเป็นวัตถุอาถรรพ์ประเภทเดียวกันกับไม้ไก่กุ๊กถามว่าเป็นไม้ชนิดไหน และมีอาถรรพ์ได้อย่างไร คนโบราณเขาจะถือเคล็ดตรงที่มันสามารถใช้หลอกสัตว์ได้สำเร็จค่ะ โดยในสมัยก่อนนั้น นักหาแย้ มักจะหากิ่งไม้เล็กๆยาวๆ รูดใบออกให้หมด เหลือตรงปลายใบไว้นิดเดียว แหย่เข้าไปในรูแย้หรือรูงูค่ะ จากนั้นก็แกว่งให้ปลายของมันสั่นหน่อยๆ แล้วค่อยดึงไม้กลับออกมาบางครั้งแย้ก็จะกอดไม้ชนิดนี้ขึ้นมา หรือวิ่งตามไม้ชนิดนี้ขึ้นมา ทำให้จับได้แต่โดยดีค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์นั้น ไม้ชนิดนี้มีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้สัตว์เลื้อยคลาน เป็นต้นว่าแย้ จิ้งจก หรือแม้กระทั่งงู ชอบใจค่ะ ซึ่งพวกมันอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นกลิ่นของตัวผู้หรือกลิ่นของตัวเมีย แล้ววิ่งตามขึ้นมาหรือวิ่งตามหากลิ่นนั้น ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าไม้แหย่แย้นั้นเป็นไม้อาถรรพ์และมีคุณสมบัติด้านเมตตามหานิยม เรียกคนให้เข้ามาหาได้ ซึ่งถ้าหากให้พระท่านลงคาถาปลุกเสกแล้ว ก็สามารถพกติดตัวไปไหนมาไหน ถือว่าเป็นการเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เรามารู้จักกับลักษณะของไม้แหย่แย้หรือว่านเทวบุตรกันนะคะ ลักษณะของไม้แหย่แย้นั้นเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะจะมีอยู่สองชนิด คือใบลายจุดสีขาว กับใบขาวตรงกลางตลอดใบ ซึ่งเรียกกันว่าทางช้างเผือก ต่อมาเมื่อสิบปีที่แล้วก็มีคนนำเข้ามาจากอินโดนีเซียอีกสองชนิด คือชนิดใบทางขาวกับใบทางเหลืองนอกจากนั้นลำต้นของไม้แหย่แย้นั้นนะคะ จะมีลำต้นเป็นปล้องๆ มีใบคล้ายมะค่าไก่ และมักจะทิ้งใบลงล่างให้เห็นต้นเปล่าๆค่ะ ไม้แหย่แย้นั้นนะคะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อค่ะ ชอบดินร่วน ผสมอินทรีย์วัตถุ เช่นแกลบ ขุยมะพร้าว มูลสัตว์ต่างๆ โดยเน้นที่ความโปร่งและระบายน้ำได้ดี รดน้ำเมื่อดินแห้ง ชอบแสงแดดรำไรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ และการพนันนั้นคือความเสี่ยง และไม่อาจทำให้รวยได้จริงนะคะ ต้องลงมือทำขยันอดทนด้วยตัวเองค่ะ และถ้าหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ